สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านกาแฟนะคะ ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศชายกวานนะคะ แต่ว่าตรงตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่เงียบๆนะคะ เพราะว่าไม่มีผู้คนพลุกพล่านนะคะ อ่าก็เป็น บรรยากาศ บรรยากาศหลังที่พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ ก็ต้อง ขึ้นสักหน่อยนะคะทุกคน แต่ถ้าหลังคุณกุ้งสดสวัสดีค่ะ มาเป็นเริ่มแรกเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณกาแฟ สวัสดีค่ะ <chuckles> ว่าจะไปตรงแถวในเมืองก็ เอ่อคนเยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยไปวันอื่นก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงด้านหลังของวัดหลวงนะคะ จริงๆแล้วถ้าค่ำกว่านี้นะคะ คุณกุ้งสดท้องฟ้ามันก็จะสวยกว่านี้นะ ตรงพระอาทิตย์ตรงหลังเขาตรงเนี้ย ตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปหลังเขาแล้วนะคะ เขาจะอะไรนะเขาเรียก แผ่รัศมีออกมานะ จะเริ่มสว่างสว่างแล้วก็เป็นสีสันนะคะ ในช่วงค่ำๆเนาะแต่ แต่ว่าตรงนี้กาแฟอยู่ค่ำๆไม่ได้นะคะ <chuckles> ที่ท้องฟ้าก็เป็นแบบนี้นะคะ อ่าของใครนะพี่เฟ่น้องซอ เดี๋ยวใส่ประแจน้องซอ <chuckles> อ๋อวันนั้นไปบ้านน้องซอมาด้วยนะคะ ขอบคุณน้องซอนะคะ ใช่ไหมบ้านน้องซอใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยสวัสดีครับจำนี้ได้จำรูปโปรไฟล์พี่สาว เจ อาร์ สวัสดีค่ะ น้องซอน้องซอพี่สาวเยว่าสวัสดีค่ะ น้องซอพี่กาแฟอยู่นี่ อยู่ตรงหลังวัดศรีโคมคำค่ะ วัดหลวงวัดพระเจ้าตนหลวงอะค่ะ ด้านหลังวัดจะจะเป็นแบบนี้นะคะ ติดกว้านนะคะ เนี่ยทุกคนมีนกตัวเล็กๆอ่ะตรงในกว้านอ่ะเต็มเลยนะคะ ตอนนี้เขาบินไปแต่ว่าตัวเล็กมากมองไม่เห็นอ่ะ นกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนะ ชัดไหมคะ ภาพชัดไหมคะ คุณกุ้งสด คุณกุ้งสดก็ทักทายคุณซอ สวัสดีค่ะ น้องซอก็ฝนตกไหมครับ อ่า ตอนนี้ไม่ตกแล้วนะคะ น้องซอ ตอนนี้ไม่ตกนะคะ ไม่ตก ไม่ตก ตรงนี้ ตรงนี้หญ้าช่วงนี้ แต่ว่าน้ำ น้ำในกว้านเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าฝนตกก่อนหน้านี้มาแล้วค่ะ น้ำยัง น้ำยังพูดถึงว่าน้ำยัง ยังไม่แห้ง น้ำเยอะอะค่ะ แต่เข้าปีหน้าน้ำอาจจะแห้งอยู่นะคะ น้ำเคยแห้งนะคะ ทุกคนสามารถลงไปเดินแบบ เป็นชายหาดเลยนะคะ แห้งมากๆเลยนะคะ อ่าพี่สาวน้องซอสามสายใช่ไหมคะ คุณยายอ่านไม่ออกค่ะ ใช่ค่ะ พี่สาว เจ อาร์ น้องซอสามสายค่ะ บ้านน้องซอนะคะ ยายอลิสสวัสดีค่ะ ขอบคุณยายอลิสนะคะ อันนี้เขาจะอะไรนะ เขาจะตั้งโดรนหรือเปล่าน่ะ เขาจะ เขาจะทำอะไรเนาะ ฝรั่ง ฝรั่งจะทำอะไรไม่รู้ตรงนั้น เดี๋ยวเราเดินหลบก่อน <laughs> เขาจะทำอะไรคะหลวงพี่
บินโดรนมันก็ครับ
อ๋อ จะบินโดรนค่ะ
ครับ เล่นโดรนมันก็
ได้ก็
มาเล่นเล่นตรงไหนพี่ครับตรงนี้มันเป็นกุฏิสงฆ์พระเถระมันอยู่หลายมันอยู่บนหัวเพิ่นมาดี
อ๋อ อ๋อๆพี่พี่ไม่ได้รู้จักด้วย <chuckles>
อ๋อมันได้รู้จักกันเนาะ
เจ้า <laughs>
น้องแหน่ได้ยี่ก้า
พอดีเขาฝรั่งเขามาจะบินโดรนนะคะ ทีนี้พระเขาก็หลวงพี่เขาก็มาแจ้งให้ทราบนะคะว่าอยู่ใกล้กุฏิไม่ได้ นี่ทุกคนตรงนี้จะเป็น อ่า วัดนะคะ วัดศรีโคมคำวัดหลวงนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของวัดนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ คุณนิตยาสวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณปัสนีสวัสดีค่ะ <chuckles> เจพรสวัสดีค่ะ ถ้ามัวมัวแต่พูดเรื่องอื่นแล้วไม่ทันได้อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆอีก ใช่นะคะ อ่า พี่สาว เจ อาร์ ช่วงนี้อะ พี่ยูเขาจะให้เราใช้ handle เนาะ เวลาเราขึ้นไลฟ์สดแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยจะเห็นเป็น handle นะ ตอนแรกกาแฟก็ เอ๊ะ เขาเห็น เห็นเป็นอะไรเนาะ <chuckles> เออ คือพอขึ้นเป็นแอด แอดมาหรือว่า handle นี่นะคะ ทุกคนจะจำไม่ได้ อุ๊ย ตายแล้วโทษหลวงพี่ <laughs> เห็นข้างหลังนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ <chuckles> พอดีหลวงพี่เขาเดินมาทางนี้นะ มาบอกฝรั่งไม่ให้บินโดรนนะคะ อ่า อ่า น้องซอก็เจพรสวัสดีครับ คุณกุ้งสดก็แม่เอื้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ จะสัก เนี่ยทุกคนที่จริงแล้วตรงเนี้ย ถ้าพระอาทิตย์ ตกช่วงก่อนจะตกดินนิดนึงจะสวยมากๆเลยนะคะ ตรงเนี้ย แต่ช่วงค่ำกว่านี้นะ แสง เอ่อ สีท้องฟ้าสีก้อนเมฆก็จะเปลี่ยนไปสวยงามเหมือนกันนะคะ ทุกคนช่วงค่ำๆนิดๆอะค่ะ แต่กาแฟอยู่ค่ำไม่ได้เพราะตรงนี้เป็นหลังวัด <laughs> มีดอกเข็มด้วยนะ ดอกเข็มสวยนะ สีแดงสดเลยนะคะ อันนี้เป็นดอกเข็ม อ่า ขอบคุณน้องซอ ขอบคุณ เอ่อ ยายอลิส ขอบคุณพี่สาว เจ อาร์ ขอบคุณพี่สาวยายวาด ขอบคุณเจพร ขอบคุณคุณแมวนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราจะยืนตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าจะแบบว่าตอนแรกก็จะมานั่งพักผ่อน หย่อนใจสักแป๊บหนึ่งนะคะ <chuckles> เดี๋ยวไม่ได้อ่านทักใครบ้างน้องซอไปนอนพะเยาสักคืน ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> น้องซอมาเที่ยวสงกรานต์สิ สนุกนะมาเที่ยวช่วงสงกรานต์นะน้องซอแบบ ไม่ต้อง <laughs> แบบทั้งวันอ่ะ แบบสนุกนะน้องซอ นี่นี่ทุกคนจะมีนกบินอยู่นะคะ ตัวเล็กๆอ่ะ เขาเรียกนกอะไรนะน่ะ บินเต็มเลยนะ เพราะหน้าหนาวแล้วนกไอ้นี่จะมาเยอะอยู่ เอ่อ ทางนู้นเด็ก วิ่งอยู่ทางนู้นนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถกลางน้ำนะ แต่กาแฟเลี่ยงเดินมาทางนี้นะคะ พอเห็นเด็กๆอยู่ตรงนั้นก็เลยเดินมาทางนี้นะคะ พี่สาวยาวาดก็น้องแคทเลิฟๆนะคะ อ่า เจ๊พรก็คุณแมวนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนวิ่งแว้นกันได้ตามสบายเจ๊ อ่า เดี๋ยวนะ เจ๊พร บ้านเจ๊พรคนสวยเข้าไม่ได้ค่ะ อ่า พรมาคนแรกเลยสงสัยว่าไม่มีใครทักเลยต้องเปลี่ยนเอาบ้าน อ๋อ จริงเหรอคะเจ๊พร บ้านเจ๊พรคนสวยเข้าไม่ได้เหรอ เป็นอะไรเนาะ อ่า เป็น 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 ไป ไปทุกบ้านเป็นหรือเปล่าคะเจ๊พร หรือว่าเฉพาะบ้านพี่กาแฟ เฉพาะบ้านที่ไม่มีประแจไหม อ่า เจ๊พรเอา เอาเข้ามาเม้นไว้หลัง หลังบ้านก็ได้นะ เอาบ้านเจ๊พรคนสวยมาเม้นไว้หลังบ้านนะนิดนึงนะ พี่กาแฟจะลองดูว่าพี่จะกาแฟจะไปใส่ประแจให้ตรงหลังบ้านแล้วเวลาต่อไปคุณเจ๊พรเข้ามาจะใช้ได้ไหมนะคะ เพราะเมื่อก่อนเคยเป็นแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ บ้าน บ้านพี่กาแฟเองนี่แหละค่ะ เป็นบางบ้านค่ะ อ่า ทางนั้นเจ๊ เจ๊พรคนสวย เอาบ้านเจ๊พรคนสวยมาเม้นหลังบ้านพี่กาแฟนะคะ อ่า แล้วพี่กาแฟจะไปใส่ประแจหลังบ้านให้ แล้วดูว่าต่อไปจะเข้าไลฟ์สดได้ไหมนะ ถ้าใส่ประแจหลังบ้านได้ก็น่าจะเข้าไลฟ์สดได้นะคะ ถ้ามีประแจ ถ้าบ้านไหนมีประแจก็จะเข้าได้นะคะ เจ๊พร ถ้าไม่มีประแจอาจจะเข้าไม่ได้เนาะ อ่า น้อง อ่า น้องมนสวัสดีค่ะ สามศูนย์สี่ แฮร์โคเลอร์นะคะ ขอบคุณน้องมนนะคะ ขออนุญาตใส่ประแจนะคะ ถ้าใครไม่เอาบอกได้นะคะ เอ่อ วันก่อนนู้นนานแล้วทุกคนพี่กาแฟล้างประแจไปแล้วก็ใส่ยังไม่หมดทุกคนนะ ถ้าใครเข้ามาก็จะใส่ ใส่นะคะ อ่า บรรยากาศตอนนี้ก็นี่ตรงนี้สวยนะทุกคนตรงนี้สวยนะ เริ่มออกเป็นสี สีสวยงามแล้วนะคะ อ่า ส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนไม่ ไม่ต้องอยู่นานนะคะ วิ่งเว้นกันตามสบายเลยนะคะ เข้ามาทักทายนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วนะคะ อ่า อีกสองนาทีเดี๋ยวพี่กาแฟก็จะลงไลฟ์นะคะ อ่า ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มสวยแล้วแหละทุกคน นี่นี่นี่เนี่ยตรงหลังเขาเห็นเป็นแสงไหมคะ เริ่ม เริ่มจะออกสีสันแล้วนะคะ ช่วงกลางคืนนี่ค่ำๆนิดนึงอ่ะ ไม่ อีกสักพัก อีกสักพักนี่แหละทุกคน ท้องฟ้าก็จะสวยนะ จะสวยแบบประมาณนี้นะคะ อ่า คุณเอื้อก็ สามศูนย์สี่ แอร์ สวัสดีค่ะ สาม อ่า คุณอ้ำสวัสดีค่ะ น้อง น้องมนก็ทักทายคุณเอื้อนะคะ บ้านคุณอ้ำนะคะ เจพรค่ะนะคะ อ่า อีกสองนาทีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่กาแฟก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ฝรั่งคนนั้นไปไหนแล้ว เขาบอกไม่ให้บินโดรนไปไหนแล้ว <laughs> พี่ก็ว่าเอ๊ะทำไมเขาเดินเดินมาทำอะไรเนาะ มันจะเป็น ช่วงนี้ก็จะตรงนี้จะรกๆนิดหนึ่งนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังวัดนะคะ พี่กาแฟเดินมาด้านหลังวัดศรีโคมคำนะคะ นี่วัดพระเจ้าตนหลวงก็อยู่ใน อ่า พระวิหารหลังนี้นะคะ ที่เห็นหลังคาอยู่นะคะ ตรงนี้คุณกุ้งสดก็แม่เอื้อสวัสดีค่ะ สามศูนย์สี่ แอร์โคเลอร์ก็เจ๊พรค่ะนะคะ พี่สาวยายวาดก็ทักทายน้องมนสามศูนย์สี่นะคะ อ่า น้องมนก็ทักทายพี่สาวยายวาดนะคะ อ่า พี่สาว เจ อาร์ ก็ส่งสติกเกอร์กอดๆมานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ อ่า อยู่ด้านบนด้วยนะคะ <laughs> ที่ไม่ได้ลงมานะคะ นี่ฝรั่งก็ยืนไม่ได้ไอ้นี่เลยเนี่ย บินโดรนไม่ได้ อุ๊ยไปถ่ายเขาทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูท้องฟ้าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะสวยสุดแล้วทุกคน แต่พระอาทิตย์อาจจะตกลงตรงช่วงตรงนี้นะคะ อ่า พี่สาว เจ อาร์ ก็คุณบ้านคุณยายก็ทักทายคุณสามศูนย์สี่นะคะ ก็เป็นบ้านของน้องมนนะคะ สวยไหมบรรยากาศภาพชัดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ภาพเบลอหรือเปล่าเดี๋ยวตัวเองบอกว่าสวยสวยแต่ว่าทุกคนเห็นภาพไม่ชัด <laughs> เอ่อตรงนู้นทุกคนก็จะเป็นตัวเมืองอยู่ไกลๆนู่นนะคะ อ่าทุกคนเดี๋ยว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 เห็นไหมนี่พระจันทร์ทุกคน พระจันทร์พระจันทร์อยู่นี่ค่ะ ที่พระจันทร์นะคะ เดี๋ยวนี้พระจันทร์นะจะเห็นค่ะ ทุกคนช่วงกลางวันก็เห็นนะคะ พระจันทร์อยู่นะคะ นี่พระจันทร์ค่ะ มองไม่ได้โทรศัพท์ละ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเรื่องดูน้ำเนี่ย กาแฟจะชอบภาพแบบนี้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวแวะนี่ธรรมชาติเลยนะคะ ต้นหญ้าสูงมากเลยนะคะ ต้นหญ้าสูงมากเลย ตรงนู้นตรงนู้น เออสองนาทีเอ้ยสิบเอ็ดนาทีแล้วทุกคนเลยเลยเวลาละ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์เลย ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยววันไหนจะพาไปไหว้พระเจ้าตนหลวงนะคะ ท้องฟ้าเริ่มสวยแล้วนะคะ ทุกคน อ่า ขอบคุณทุกคนนะคะ คุณเอื้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า พี่มาลี สวัสดีค่ะ พี่มาลีขอบคุณนะคะ พี่มาลีก็ทักทายคุณยายอลิสนะคะ อ่า ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเจ๊พรออนทัวร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ๊พรคนสวยด้วยนะคะ อ่า เจ๊พรลองเอาบ้านเจ๊พรคนสวยมานะคะ มาเม้นหลังบ้านแล้วเดี๋ยวพี่กาแฟจะใส่ประแจดูว่าจะใช้ได้ไหมนะคะ อ่า คุณนก เอ่อ เดี๋ยวนะ ใครนะ พี่โนไก่ใช่ไหม <chuckles> พี่โนไก่ สวัสดีค่ะ พี่โนไก่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่โนไก่ จะลงไลฟ์แล้วค่ะพี่โนไก่ ขอบคุณมาก ๆ <chuckles> ขอบคุณนะคะพี่โนไก่ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน โบกมือบ๊ายบายได้เลย กาแฟขึ้นสัก สิบ สิบ นาทีพอนะ สิบสอง นาทีนะคะตอนนี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊พร ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ ขอบคุณพี่โนไก่ด้วยนะคะ